สลับปันปลากันเลยอุ้ยข้างหลังเบรกควันควันนี่นี่เลยควันตุ่ยเลยชนตูดไปเลยคันแดงอ่ะหรอเออมอเตอร์ไซค์ล้มล้มเลยเหรอดเดียวก็กรเือเยี่ยใครเบรกกว่าคันแรกมอรไซค์เบรกไม่ทันไง สลับปันปลากันเลยอุ้ยข้างหลังเบรกควันควันนี่นี่เลยควันตุ่ยเลยชนตูดไปเลยคันแดงอ่ะหรอเออมันมีเหมือนมอเตอร์ไซค์่ะมอเตอร์ไซค์ล้มล้มเลยเหรอเดียวก็ย่ใครเบรกกว่าคันแรกว่ไปเบรกไม่ทันไงสามคันเลยเนี่ยนะ uh um...